เก้า วิธุรชาดก ว่าด้วยวิธุรบัณฑิตบำเพ็ญสัจจะบารมี ท้าววรุณนาคราชตรัสว่า เธอมีผิวพรรณเหลืองสู้ผอมถอยกำลัง เมื่อก่อนรูปพรรณของเธอมิได้เป็นเช่นนี้เลย แน่พระน้องวิมลาพี่ถามแล้วขอเธอจงบอกเวทนาในร่างกายของเธอเป็นเช่นไร พระนางวิมลาเทวีทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมหมู่นาค ในหมู่มนุษย์ชื่อว่าความอยากได้โน่นอยากได้นี่ความแพ้ท้องเขาเรียกกันว่าเป็นธรรมดาของหญิงทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐสุดในหมู่นาค หม่อมฉันปรารถนาดวงหทัยของวิธุรบัณฑิตที่บุคคลนำมาได้โดยชอบเพคะ ท้าววรุณนาคราชตรัสว่า แน่พระน้องวิมลา เธอปรารถนาดวงหทัยความแพ้ท้องของวิธุรบัณฑิต ดังจะปรารถนาพระจันทร์พระอาทิตย์หรือลม เพราะว่าวิธุรบัณฑิตยากที่บุคคลจะพบได้ ใครจักนำวิธุรบัณฑิตมาในนาคพิภพนี้ได้ พระนางอิรันทตีทูลถามว่า ข้าแต่เสด็จพ่อเหตุไรหนอเสด็จพ่อจึงทรงซบเซา พระพักตร์ของเสด็จพ่อเป็นเหมือนดอกปทุมที่ถูกขยำด้วยมือ ข้าแต่เสด็จพ่อผู้เป็นใหญ่เป็นที่เกรงขามของศัตรู เหตุไรหนอเสด็จพ่อจึงทรงเป็นทุกข์พระทัย อย่าทรงเศร้าโศกไปเลยเพคะ ท้าววรุณนาคราชตรัสว่า อิรันทตีลูกรัก ก็พระมารดาของเจ้าปรารถนาดวงหทัยของวิธุรบัณฑิต เพราะวิธุรบัณฑิตยากที่บุคคลจะพบได้ ใครจักนำวิธุรบัณฑิตมาในนาคพิภพนี้ได้ เจ้าจงไปเที่ยวแสวงหาสามีซึ่งสามารถนำวิธุรบัณฑิตมาในนาคพิภพนี้ ก็นางนาคมารวิกานั้นได้สดับพระดำรัสของพระบิดาแล้ว เป็นผู้มีจิตชุ่มด้วยกิเลสออกเที่ยวแสวงหาสามีในคืนนั้น นางอิรันทตีกล่าวว่า คนธรรพ์รากษส นาคกินนอนหรือมนุษย์ใครเป็นผู้ฉลาดสามารถจะให้สิ่งที่น่าใคร่ทั้งปวงได้ ผู้นั้นจักเป็นสามีของเราตลอดกาลนาน ปุณกะยักษ์กล่าวว่า แน่นางผู้มีในตาหาที่ติมิได้ เธอจงเบาใจเถิดเราจักเป็นสามีของเธอจักเป็นผู้เลี้ยงดูเธอด้วยปัญญาของเรา อันสามารถจะนำเนื้อดวงใจของวิทุรบัณฑิตมาให้ได้ เธอจงเบาใจเถิดเธอจักเป็นภรรยาของเรา พระศาสดาตรัสว่า นางอิรันทตีผู้มีใจกำหนัดรักใคร่เพราะเคยอยู่ร่วมอภิรมกันมาในภพก่อนได้กล่าวกับปุณณกะยักษ์ว่า มาเถิดท่านเราจะไปในสำนักพระบิดาของดิฉัน พระบิดาของดิฉันจักตรัสบอกเนื้อความนั้นแก่ท่าน นางอิรันทตีประดับประดานุ่งผ้าเรียบร้อยทัดทรงดอกไม้ประพรมด้วยจุนแก่นจันทร์จูงมือปุณณกะยักษ์เข้าไปสู่สำนักแห่งพระบิดา ปุณณกะยักษ์ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐกว่าหมู่นาค ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสดับถ้อยคำของข้าพระองค์ ขอพระองค์จงทรงรับสินสอดตามสมควร ข้าพระองค์ปรารถนาพระนางอิรันทตี ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาให้ข้าพระองค์ได้อยู่ร่วมกับพระนางอิรันทตีเถิด ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐขอได้ทรงพระกรุณารับสินสอดนั้นคือช้างหนึ่งร้อยเชือกม้าหนึ่งร้อยตัวรถเทียมม้าหนึ่งร้อยคันเกวียนบรรทุกของเต็มล้วนแก้วต่างๆหนึ่งร้อยเล่มเกวียน ขอได้โปรดพระราชทานพระราชธิดาอิรันทตีแก่ข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้า ท้าววรุณตรัสว่า ขอท่านจงรออยู่จนกว่าเราจะได้ปรึกษาหารือกับบรรดาญาติมิตรและเพื่อนที่สนิทเสียก่อน กรรมที่กระทำด้วยการไม่ปรึกษาหารือ ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง ลำดับนั้นท้าววรุณนาคราชเสด็จเข้าไปยังนิเวศตรัสปรึกษากับพระชายาแล้วได้ตรัสคำนี้ว่า ปุณณกะยักษ์มาขอลูกอิรันทตีกับเรา เราจะให้ลูกอิรันทตีซึ่งเป็นที่รักของเราแก่ปุณณกะยักษ์นั้นเพราะได้ทรัพย์เป็นจำนวนมากหรือ พระนางวิมลาเทวีตรัสว่า ปุณณกะยักษ์ไม่พึงได้ลูกอิรันทตีของเราเพราะทรัพย์เพราะสิ่งที่ปลื้มใจ แต่ถ้าปุณณกะยักษ์ได้หทัยของวิทุระบัณฑิตแล้วนำมาในนาคพิภพนี้โดยชอบธรรม เพราะความชอบนั้นเขาจะพึงได้ลูกสาวของเรา หม่อมฉันไม่ปรารถนาทรัพย์อื่นยิ่งไปกว่าหทัยของวิทุระบัณฑิต ลำดับนั้นท้าววรุณนาคราชเสด็จออกจากนิเวศแล้วตรัสเรียกปุณณกะยักษ์มาตรัสว่า ท่านไม่พึงได้ลูกอิรันทตีของเราเพราะทรัพย์เพราะสิ่งที่ปลื้มใจ ถ้าท่านได้หทัยของวิทุระบัณฑิตแล้ว นำมาในนาคพิภพนี้โดยชอบธรรม เพราะความชอบนั้นท่านจะพึงได้ลูกสาวของเรา เราไม่ปรารถนาทรัพย์อื่นยิ่งไปกว่าหทัยของวิทุระบัณฑิต ปุณณกะยักษ์ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐในโลกนี้คนบางพวกย่อมเรียกคนใดว่าเป็นบัณฑิต คนพวกอื่นกลับเรียกคนนั้นนั่นแลว่าเป็นพาล ในเรื่องนี้คนทั้งหลายยังกล่าวแย้งกันอยู่ ขอได้ตรัสบอกแก่ข้าพระองค์พระองค์ทรงเรียกใครว่าเป็นบัณฑิต นาคราชตรัสว่า บัณฑิตชื่อว่าวิทุระ ผู้ทำการสั่งสอนอรรถธรรมแก่พระเจ้าธนัญชัยโกรัพยราช ถ้าท่านได้ฟังได้ยินมาแล้ว ท่านจงไปนำบัณฑิตนั้นมา ครั้นท่านได้มาโดยธรรมแล้วอิรันทตีธิดาของเราจงเป็นภรรยาของท่านเถิด ฝ่ายปุณณกะยักษ์ได้สดับพระดำรัสของท้าววรุณนาคราชดังนี้แล้วยินดียิ่งนัก ลุกขึ้นแล้วไปสั่งบุรุษคนใช้ของตนผู้อยู่ในที่นั้นว่า เจ้าจงนำม้าอาชาในที่เตรียมไว้แล้วมาณที่นี้ ม้าสินทบอาชาในนั้นมีหูทั้งสองประดับด้วยทองคำ กีบหุ้มด้วยแก้วแดงมีเครื่องประดับอกล้วนแล้วด้วยทองชมพูนุชอันสุกใส พระศาสดาตรัสว่า ปุณณกะยักษ์ผู้ประดับประดาแล้วแต่งผมและหนวดดีแล้วขึ้นม้าอันเป็นยานพาหนะของเทวดาเหาะไปในอากาศกลางหาว ปุณณกะยักษ์นั้นกำหนัดแล้วด้วยกามราคะปรารถนานางอิรันทตีนากัญญาไปทูลท้าวกุเวระเวสสวรรณผู้เรืองยศผู้เป็นใหญ่แห่งหมู่ยักษ์ว่า ภพนาคนั้นเขาเรียกชื่อว่าโภควดีนครบ้าง วาสนครบ้างหิรัญยวดีนครบ้าง เป็นเมืองที่บุญกรรมนิรมิตล้วนแต่ทองคำสำเร็จแก่พญานาคผู้บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ทุกอย่าง ป้อมและเชิงเทินสร้างโดยสันฐานคออูฐล้วนแล้วด้วยแก้วแดงและแก้วลาย ในนาคพิภพนั้นมีปราสาทล้วนแล้วด้วยศิลามณีมุงด้วยกระเบื้องทอง ในนาคพิภพนั้นมีไม้มะม่วงไม้หมากเม่าไม้ว่าไม้ตีนเป็ดไม้จิกไม้การะเกดไม้ประยงไม้ราชพฤกษ์ ไม้มะม่วงหอมไม้ปาริชาติไม้ยางทรายไม้จำปาไม้กากระทิง มะลิซ้อนมะลิลาและไม้กระเบา ต้นไม้ในนาคพิภพเหล่านี้มีกิ่งติดต่อกันและกันงามยิ่งนัก ในนาคพิภพที่ท้าววรุณนาคราชผู้มีฤทธิ์มากผุดขึ้นเกิดอยู่มีต้นอินทผลัมอันสำเร็จด้วยศิลามณีมีดอกและผลล้วนไปด้วยทองบานอยู่เนืองนิด